ทดสอบอัดนะครับ ตัวนี้ อัดตัวรถแล้วอัดไม่ได้ไม่แน่ใจว่าสายขาดหรือยังไงนะครับ ก็ต้องเอาออกมาอัดข้างนอกนี่นะครับ ลองอัดแล้วเมื่อกี้เด้งออกนะครับ อัดได้ครึ่งหนึ่งก็เด้งออกนะครับ อัด2รอบแล้วยังไม่ได้ อันนี้มาทดสอบอัดหน้ากล่อง ไปดูสถานะอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง 32K นะครับ Honda Wave 125 S3 ใช้เป็นโปรแกรมของ Honda ECU 3.3 นะครับ ตัวนี้ดูดอัดได้ครับ จากที่ทดลองหลายๆโปรแกรมแล้วครับ บางตัวไม่ได้นะครับ ปริมาณ 32K นะครับ สักครู่นะครับ ครับสถานะไลท์โอเคนะครับ สรุปว่าอัดตัวรถน่ะ จะอัดไม่ได้นะครับ ตัวนี้อัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันเด้งออก ก็เลยลองมาอัดหน้ากล่องดูนะครับ เอากล่องมาอัดหน้ากล่องนะครับ เบอร์นี้นะครับ โอเคครับ